โอเคครับก็กราบสวัสดีท่านผู้ชมทุกท่านด้วยนะครับผมอยู่กับผมช่อง YMK X2 นะครับผมก็สำหรับวันนี้เรามาอยู่กันในเซิร์ฟ RAMPAGE City นะครับผมก็ วันนี้ผมจะมารีวิวระบบนะครับผมก็เดี๋ยวเราไปกันเลยนะครับผมขึ้นรถกันไปเลยนะครับ นะครับเป็นเซิร์ฟแนว FiveM นะครับผมโรงพยาบาลอยู่ฝั่งไหนก็โรงพยาบาลอยู่ตรงนี้นะครับผม ก็เรามาถึงที่โรงพยาบาลกันแล้วนะครับผม ก็ก่อนอื่นนะครับเดี๋ยวผมจะพามาดูตู้ เอ ที เอ็ม ก่อนนะครับทุกคน ให้เรากดทับ เอ ที เอ็ม นะครับผมก็ให้เราสแกนลายนิ้วมือไปเลยครับ มีกว่าเงินต่อเงินโอนเงินนะครับผมก็ ถ้าว่าเหมือนเราจะออกนะครับให้เราตับ ให้เราตับโรงพยาบาลนะครับก็ เหมือน FiveM เลยนะครับลงในโรงพยาบาลนะ ก็ ตรงนี้เป็นห้องอะไรครับ ตรงนี้ มีหลายห้องอยู่นะทุกคน ตรงนี้ไม่มีอะไรนะครับ เป็นห้องเฉยๆนะ ถึงก็ตรงนี้นะครับ ตรงนี้ก็ไม่มีอะไรเหมือนกันครับผม ก็ห้องนี้คือเป็นห้องอะไร ห้องนี้ก็ไม่มีอะไรเหมือนกันนะครับ ไปครับ ก็ห้องต่อไปครับผม ห้องต่อไปครับตรงนี้นะครับ ตรงนี้จะเป็นเตียงนอนนะครับผม ถ้าใครจะนอนเตียงนะครับก็ให้เลื่อนลดเหลือ ห้าสิบก่อนนะครับผมก็ถึงจะนอนเตียงได้นะครับทุกคน ก็ไปต่อไปกันเลยครับผม ไปต่อไปกันเลยครับ ก็เดี๋ยวผมจะ พาไป รีวิว สถานีตำรวจนะครับผมหรือว่าสอนอนั่นเองนะครับผม ไปกันเลยครับผม เกมไม่อะไรก็เหมือน FiveM อยู่นะทุกคนเพราะว่ามันเป็นเซิร์ฟโหมดแนว FiveM นะครับผม นะครับ โอเคครับทุกคนก็เรามาถึงสอนอเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะครับผม ก็ สอนอนะครับ หรือว่า อ่า สถานีตำรวจนะครับ ก็ก็ทำเหมือนไวเอ็มเลยนะครับ ทุกคน ก็พกอาวุธไหมนะครับ ผมก็เราเข้าไปด้านในกันเลยครับ ก็ถือว่าเซิร์ฟนี้ทำได้ดีอยู่นะครับ ทุกคน ตรงนี้นะครับ ตรงนี้กด เอ็น เก้าไป ตรงนี้ก็จะเป็นอ่า เป็นดาดขวาของตำรวจนะครับผม นี่ก็ที่เรียกอของตำรวจนะครับ นี่ก็ ห้องนี้ไม่มีอะไรนะครับผม อ่าด้านล่างนี้นะครับถ้าใครอยากมาถ่ายรูปก็มาถ่ายได้นะทุกคน <laughs> นี่นะครับตรงนี้ก็เป็นห้องขังนะครับผม ตรงนี้ก็เป็นห้องขังนะครับ ตรงนี้ก็เป็นห้องขังนะอาจจะหน่วงหน่อยนะทุกคน ตรงนี้ก็เป็นห้องขังนะครับ ก็ต่อไปในห้องนี้นะครับในห้องนี้คือเป็นห้อง ถ่ายรูปนะครับผม ถ่ายถ่ายรูปของผู้อ่าของผู้ต้องหานะครับ ทำเหมือนไว้เอ็มเลยนะครับผม ก็ต่อไปครับ ก็เดี๋ยวเราไปดูที่ อ่าห้องนี้นะครับห้องนี้คือเป็นห้อง ด้านหน้านี้ไม่มีอะไรนะครับห้องนี้เป็นห้องสืบสวนนะครับทุกคน ก็ห้องต่อไปครับ ห้องนี้เราเข้ามาแล้วนะครับผม ก็ไม่มีอะไรแล้วนะครับผมก็ นั่งอีกห้องหนึ่งนะครับผม ห้องนี้เข้าไปได้นะ ก็ตรงนู้นน่าจะเป็นตู้เซฟของตำรวจนะครับทุกคน ใครจะมาเป็นตำรวจหมอหรือว่าช่างนะครับก็ตอนนี้เขารับอยู่นะครับผม ตอนนี้ก็รับอยู่นะครับก็เลยเดี๋ยวเราไปอู่ช่างกันต่อครับผม อู่ช่าง เดี๋ยวผมขอทับ จี พี เอส ก็แล้วกันนะครับทุกคน ทับ จี พี เอส ไปที่สถานที่ทั่วไปนะครับผมแล้วก็ให้เราเลือกไปที่ อู่ซ่อมรถนะครับผม ก็เดี๋ยวเราไปกันเลยนะครับ ไปกันเลยนะครับผม ไปกันเลย นะครับ เรามาถึงกันที่อู่ช่างแล้วนะทุกคน ก็เราวิ่งเข้าไป ดูกันเลยครับผม ตรงนี้นะครับก็ ซ่อมรถได้เปลี่ยนสีรถได้นะครับผมก็ด้านในนี้คือเป็นห้อง เป็นห้องประมาณของช่างนะครับผม ถึงก็ ตรงนี้ก็เหมือนกันนะครับผมทุกคน นะครับ ก็ตรงนี้ด้วยนะครับผมก็จะประมาณนี้นะครับ ทุกคนเดี๋ยวผมขอดู ก่อนนะครับ ว่ามีสถานที่อะไรอีกไหมนะครับผม ก็อ่านถูกกฎหมายนะครับอ่านถูกกฎหมายก็มีอ่านขุดเหมืองอ่านตัดไม้อ่านเกี่ยวข้าวอ่านเก็บผักอ่านขุดสมบัติอ่านฆ่าหมูอ่านตกปลา ถึงก็ อ่านก้ามัว ก้าไก่ สุ่มไก่ตองกำ จุดรับ ปูนก่อสร้างอ่านเก็บหอยอ่านเก็บแอปเปิ้ลก็อย่าผมจับปลาไปดูตลาดนะครับทุกคน ตอนที่ต่อไปไปที่ตลาดนะครับผม เดี๋ยวผมวิ่งไปที่ โอ้ยรถหายวะรถรีวะทุกคน ไปครับ ก็เซิร์ฟนี้ไม่ต้องห่วงนะครับผมเหมือนเราขึ้นอ่าเหมือนเราเบิกรถใช่ไหมทุกคน ก็มันจะสตาร์ทรถมาให้เราเลยนะครับผม ก็ เดี๋ยวเราจะทำการไปตลาดกันเลยนะครับผมทุกคน ก็ตลาดเซิร์ฟนี้นะครับ ถือว่าทำได้ดีมากนะครับผม ที่ว่าผม ก็เราลงจากรถก่อนนะครับผม ก็ตรงนี้นะครับ ตรงนี้ก็เป็น กาจาปองของแต่งตัวนะครับผมใช้เงินเขียวซื้อนะ ตรงนี้ก็ อ่าจุดกาจาปองแต่งตัวเหมือนเหมือนกันแต่แต่ว่าต้องใช้ไก่ตองกำนะครับผมทุกคน ตรงนี้ตลาดกลางเช็คอ่าตรงนี้เป็นที่เช็คราคานะครับผม ก็ ก็เรามาขายของกับ เอ็ม พี ซี คนอ่าตัวนี้ได้นะครับทุกคน มี เอ็ม พี ซี ยืนยืนยืนดูอยู่นะครับผมก็ ตรงนี้นะครับตรงนี้ที่ขายไก่กิตเตอร์นะครับผมตรงนี้ที่ขายอ่อยนะครับ ตรงนี้ ที่ขายปลาดาวนะครับผมแล้วก็ตรงนี้นะครับขายกล้วยครับผม ตรงนี้ขายมะม่วงครับทุกคน นะครับ ก็ เอานะครับผมก็ สำหรับ คลิป ก็สำหรับคลิปนี้นะครับ ก็ สำหรับคลิปนี้ก็ผมได้มารีวิวระบบภายในเซิร์ฟ RAMPAGE City นะครับผมก็ ถ้าใครอยากเล่นนะครับผม ก็เข้ามาได้ครับผมตอนนี้ อ่าแอดมิน รับหน่วยงานเป็นจำนวนมากนะครับผมก็ ฝากให้ทุกคนเข้ามาเล่นแล้วก็ใครจะสอบหน่วยงานไหนก็ติดต่อทางแอดมินใหญ่ได้นะครับผม นะครับ ก็เดี๋ยวใครจะเอาลิงก์ Discord นะครับผมใครจะเอาลิงก์ Discord เดี๋ยวผมจะทิ้งลิงก์ช่อง YouTube ไว้ให้ของพี่โจ ที เอส เอส นะครับผม เดี๋ยวผมจะทิ้งลิงก์ไว้ให้ที่ใต้คอมเมนต์นะ นะครับ ก็สำหรับวันนี้ถ้าว่า ผมต้องขอตัวลาไปก่อนนะครับผมอย่าลืมฝากกดไลค์กด subscribe กดกระดิ่งเพื่อเป็นกำลังใจตามคลิปต่อต่อไปด้วยนะครับผมก็ สำหรับวันนี้ผมต้องขอตัวไปก่อนนะครับผม